คุณผู้ชมไปดูเรื่องของแคมป์วิทยาศาสตร์กันหน่อยนะครับ ทางด้านของกลุ่มปตทเดินหน้าจุดประกายความฝันเยาวชนไทยนะครับ จัดค่าย STEM Camp เสริมทักษะวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและนวัตกรรม สร้างแรงบันดาลใจสู่สายอาชีพในอนาคต ติดตามได้จากรายงานพิเศษครับ
ในยุคที่เทคโนโลยีเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว เยาวชนคือหัวใจสำคัญที่จะพาประเทศไทยก้าวไปข้างหน้า กลุ่มปตท.ตอกย้ำความมุ่งมั่นในการขับเคลื่อนสังคมไทย ด้วยพลังของการศึกษา จัดโครงการ PTT Group STEM Camp ประจำปี 2568 ณ โรงเรียนกำเนิดวิทย์ อำเภอวังจันทร์ จังหวัดระยอง เปิดพื้นที่ให้เยาวชนมัธยมศึกษาตอนต้นจากทั่วประเทศกว่า 120 คน ได้ก้าวสู่โลกแห่งวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี ผ่านกิจกรรมที่ทั้งสนุก ท้าทาย เต็มไปด้วยแรงบันดาลใจ และได้เรียนรู้แนวคิด STEM ศึกษา หรือ STEM Education ซึ่งบูรณาการความรู้ด้านวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรม และคณิตศาสตร์ เข้ากับการแก้ปัญหาในโลกจริง ฝึกการคิดวิเคราะห์ การวางแผน การทำงานเป็นทีม ผ่านฐานกิจกรรมสถานการณ์จำลองที่ออกแบบมาโดยเฉพาะ อีกทั้งยังมีกิจกรรมพิเศษสำหรับครูและนักเรียน ผู้เข้าร่วมจะได้เยี่ยมชมโรงเรียนกำเนิดวิทย์ และสถาบันวิทยาสิริเมธี ซึ่งเป็นสถาบันการศึกษาด้านวิทยาศาสตร์ชั้นนำของประเทศ พร้อมเปิดโลกทัศน์ที่ศูนย์เรียนรู้ป่าวังจันทร์ แหล่งศึกษาเรียนรู้แบบครบวงจรด้านระบบนิเวศป่าไม้ การปลูกป่า และการจัดการป่าไม้ ซึ่งเป็นภารกิจหนึ่งของปตท.ในการดูแลชุมชน สังคม และสิ่งแวดล้อม รวมถึงยังได้รับการแนะแนวการเรียนต่อ และเส้นทางอาชีพสายสเต็ม จากรุ่นพี่และนักวิชาการ เพื่อปลุกไฟฝันในการเรียนรู้ และทำงานด้านวิทยาศาสตร์ในอนาคต พร้อมทั้งสร้างเครือข่ายเพื่อนใหม่จากต่างโรงเรียน แลกเปลี่ยนความรู้ และร่วมสร้างแรงบันดาลใจไปด้วยกัน
เปิดโลกใหม่ ๆ เลยค่ะ แบบว่า น่ามาน่าค้นหาค่ะ แล้วก็ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ ๆ ที่เราไม่เคยทำไม่เคยได้ลอง ก็ได้มาทดลองค่ะ
ได้ทั้งความรู้แล้วก็ได้ความสนุกกับแล้วก็ได้เจอเพื่อนๆใหม่ด้วยครับก็ขอบคุณปตทมากๆเลยนะครับโรงเรียนศรีสมุทร ดีใจมากแล้วก็ยินดีมากครับที่ได้มาร่วมกิจกรรมนี้
โครงการนี้มีเป้าหมายเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้นักเรียนได้ค้นหาตัวตนทางวิทยาศาสตร์ เสริมทักษะสเต็ม ผ่านการเรียนรู้จริง และเปิดโอกาสสู่สายอาชีพในอนาคตที่มีความต้องการสูง กลุ่มปตท.เชื่อว่าการปลูกฝังความรู้และทัศนคติด้านวิทยาศาสตร์ตั้งแต่เยาวชน คือการสร้างกำลังสำคัญของชาติในวันข้างหน้า เพื่อขับเคลื่อนสังคมไทย สู่การเติบโตอย่างมั่นคงและยั่งยืนในระดับโลก